สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุชาวดีจันตะโส กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนวัดนาขุนแสนแกลบประชานุกูล วันนี้มาขับร้องเพลง ลูกทุ่ง หงฟ้า เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
เจ้าบินอลาหรือไรหงฟ้าจึงมาเลียบดิน เจ้าอยู่พรหมมิตรไหนเลยมาสิ้นแค่เพียงพรมแดนติดกัน อะไร จึงไม่ไฟ เมืองแมนเห็นแควนเห็นแดน กันดารว่าเป็นบ้านงาม ปราสาทเจ็ดสีล้วนแต่ดีมีล่อใจ ด้วยเหตุไฉนหรือจึงไม่เห็นเช่นความงาม ดินแดนแห่งเรา มี แต่ ระกำขาดไฟ ไรน้ำต้องตามด้วยแสงเดือนดาว หงฟ้า เมื่อลา บอกเรา คงด้วยกันสัมพันธ์เปลี่ยนเจ้ามาที่นี่พอดีที่เรา ส่งผ้า ให้คลุมพอได้ดมกายเจ้า แดงแล้วเช้า เจ้าก็คงจากไป เจ้าบินอลาพัดช่วยหงฟ้าเจ้าจนมีแรง เผือกมันตากแห้งก็เสาะแสวงเที่ยวหามาให้ ที่ตอนจากลา ไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้หง ทอง
หายใจไม่ออกอยู่ช่วงนึง เลยเดี๋ยวเวลาร้อง ไม่ต้องจบก็ได้ลูก จบเลยจบเลย จบไม่หายจบค่ะ เลยนะคะขอตบมือแล้ว
เจ้าบินโอลาข้าช่วยหงฟ้าเจ้าจนมีแรง เพื่อฟันตาแข้งก็สอแสวงเที่ยวหามาให้ ที่ตอนจากลา ไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียน สุดท้ายเป็นกายไม้หง ทอง
ตบมือด้วยด้วย
ขอบคุณค่ะ